สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับหุ้นไทยเช้าของวันที่นะครับของวันที่ 13 นะครับ วันนี้วันพฤหัสแล้วนะ หุ้นไทยเช้าก็จะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ วันเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับ ตามเวลาตลาดหลักทรัพย์นะครับ เพราะว่ามันเป็นเลขจากตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับเรามาชม หุ้นไทยเช้ามีอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้นะ หุ้นไทยเช้า เตรียมกระดาษปากกาดินสอยางลบยาดมยาหมองมาให้พร้อมนะครับ7 กับ 8นะครับหุ้นไทยเช้านะ7 กับ 8นะ7 8นะครับ9 2 3 4 5นะครับ7 8 9นะเด่นนะขอเลือกที่7 กับ 8นะครับไปรูดไปวิ่งนะครับให้จับคู่เก่งก็จับไปนะครับประมาณนี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ จดเอาจดเอา จะทำนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง ครับ <coughs> จดทันอยู่เนาะ ครับผม ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางวันนี้นะขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ